แผ่นดินแห่งเจ้าฟ้าประทานนาม งามตำหนักราชสุดา พุทธปฏิมาสิรินธร ออนซอนพลังไฟฟ้า ค้าขายไทยลาว ตนพราว แก่งงาม อันนี้เป็นคำขวัญของอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งอำเภอสิรินธรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่ง ที่มีความสำคัญนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทย โดยจัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาตั้งอำเภอสิรินธร ในปีพุทธศักราช 2534 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2535 ครับ ซึ่งอำเภอสิรินธรนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของเขื่อนสิรินธร และก็จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก เป็นช่องการค้าที่สำคัญของ คนไทยนะครับ เชื่อมต่อกับ แผ่นดินลาวนะครับ โดยที่ตั้งนะครับ อำเภอสิรินธรนะครับ ตั้งอยู่ทางตะวันออกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ครับ ทิศเหนือติดกับอำเภอโขงเจียม ทิศตะวันออกติดกับแขวงจำปาสัก ประเทศลาว ทิศใต้ติดกับอำเภอบุณฑริก ทิศตะวันตกติดกับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ โดยประวัติความเป็นมานะครับ ผมได้ไปลองค้นนะครับ แล้วก็ รวบรวมเรียบเรียงนะครับ มาฝาก ผู้ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านดังนี้ครับ อำเภอสิรินธรนะครับ เป็นหนึ่งใน จำนวน 20 อำเภอ 5 กิ่งของจังหวัดอุบลราชธานีในอดีตนะครับ ที่ได้รับการแบ่งเขตการปกครองนะครับ ตามหลักการแบ่งอำนาจเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน อันก่อให้เกิดประโยชน์แก่การปกครองครับ และก็ การบริการของรัฐ รวมถึงเพื่อความสะดวกของประชาชน ส่งเสริมให้ท้องที่นะครับมีความเจริญยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับ อำเภอสิรินธรได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับแด่สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ 36 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2534 โดยมีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นอำเภอสิรินธร ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม ปีพุทธศักราช 2535 และก็สร้างความปิติโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของชาวอำเภอสิรินธรและชาวอำเภออุบลราชธานีครับ ตลอดจนเป็นความสิริมงคลแก่ประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีมากที่สุด ก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระราชทาน พระราชานุญาตให้ใช้พระนามาภิไธยของพระองค์เป็นชื่ออำเภอ เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2535 พร้อมกันนี้นะครับ พระองค์ยังได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน เปิดที่ว่าการอำเภอสิรินธร เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2535 ชุมชนนะครับที่เป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการอำเภอสิรินธร เกิดจากการจัดตั้งนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อันเป็นโครงการพิเศษที่คณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรมประชาสงเคราะห์ กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ เพื่ออพยพราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนสิรินธรออกจากเขตน้ำท่วม เมื่อปีพุทธศักราช 2512 จำนวนมากกว่า 1,000 ครอบครัวให้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินครับ เคยกำหนดให้ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกุดชุม เขตท้องที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 61,502 ไร่ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย บริเวณนิคมสร้างตนเองเขต 1ครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2528 จังหวัดอุบลราชธานีได้รายงานขอตั้งกิ่งอำเภอสิรินธรต่อกระทรวงมหาดไทย โดยขอแยกพื้นที่ด้านทิศตะวันออกของอำเภอพิบูลมังสาหาร ซึ่งประกอบด้วย ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย ตำบลคันไร่ ตำบลช่องเม็ก และตำบลโนนก่อ อำเภอโขงเจียม ประกอบด้วยตำบลคำเขื่อนแก้ว และตำบลหนองแสงใหญ่ เนื่องจากเห็นว่าเป็นท้องที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอเดิม ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ทำให้การบริการของรัฐในการเดินทางติดต่อระหว่างกัน เป็นไปด้วยความยากลำบากไม่ทั่วถึง อีกทั้งท้องที่ดังกล่าวนะครับ ยังมีเขตแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทั้งทางพื้นราบและภูเขา ซึ่งเป็นระยะทางที่ยาว ยากต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของประเทศ แต่ด้วยเหตุที่ว่าสภาตำบลคำเขื่อนแก้วไม่เห็นชอบ ด้วยกับการตั้งศูนย์ราชการอำเภอที่บริเวณนิคมสร้างตนเองเขตหนึ่ง ท้องที่ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย กระทรวงมหาดไทยเห็นความไม่สอดคล้องต้องกันนี้ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่จะจัดตั้งกิ่งอำเภอ จึงยังมิได้ประกาศจัดตั้งตามความประสงค์แต่อย่างใดครับ ต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2533 นายสายสิทธิ พรแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้เล็งเห็นว่าเขตพื้นที่ดังกล่าวมีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมืองการปกครอง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศยิ่งขึ้นไปในอนาคต ตลอดจนเป็นที่ตั้งของเขื่อนสิรินธรที่มีความสำคัญทางด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้า การชลประทาน ความผูกพันต่อการดำรงชีวิตของราษฎรในแถบนี้ และประการสำคัญ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จมาทรงประทับแรมอยู่เสมอ ในวโรกาสที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน เพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์ในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง จึงได้รายงานกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอจัดตั้งอำเภอสิรินธรขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ3รอบ ในปีพุทธศักราช 2534 พร้อมทั้งขอพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระนามาภิไธยของพระองค์เป็นชื่ออำเภอ และกรมประชาสงเคราะห์ได้อนุญาตให้จังหวัดใช้พื้นที่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยจำนวน4แปลง เป็นสถานที่ก่อสร้างศูนย์ราชการอำเภอ การจัดตั้งอำเภอสิรินธรจึงเป็นผลสำเร็จตามความประสงค์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาคุณโดยแท้ คณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการปกครอง ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช 2534 งบกลาง รายได้เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าก่อสร้างอาคารที่ว่าการอำเภอ ตามแบบมาตรฐานกรมโยธาธิการ โดยที่อำเภอสิรินธรนะครับ ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี 70 กิโลเมตร และก็ห่างจากกรุงเทพมหานคร 700 กิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับ ที่เชื่อมต่อกับจำปาสักซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ โดยอำเภอสิรินธรนะครับ ก็มีภูมิปัญญาด้านการเกษตรกรรม โภชนาการนะครับ โดยเฉพาะอาหารแปรรูปที่สำคัญนะครับ เช่นน้ำปลา ปลาร้า แจ่วบอง ปลาส้ม เป็นต้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาที่มีความโดดเด่นค่อนข้างสูงนะครับ และเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง รองลงมานะครับ ก็คือภูมิปัญญาด้านหัตถกรรม เช่นการจักสานไม้กวาดดอกหญ้า แสดงถึงภูมิปัญญาด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นอย่างดีครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ก็ยังมีพื้นที่นะครับที่สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ เช่นตำบลคำเขื่อนแก้ว บ้านคำกลาง ตำบลฝางคำนะครับ ซึ่งมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ได้จัดตั้งครับผม สถานที่สำคัญนะครับ สามารถไปท่องเที่ยวได้ก็อย่างเช่นเขื่อนสิรินธรนะครับ จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กนะครับ เป็นด่านพรมแดนการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว น้ำตกตาดโตน อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ และก็วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับ สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้นะครับสำหรับส่วนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับประวัติความเป็นมาของอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจอยากติดตามรับชมรับฟังนะครับ เนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับประวัติความเป็นมานะครับ ของพื้นที่ภูมิศาสตร์ในประเทศไทยรวมถึงความเป็นมาของอำเภอต่างๆในประเทศไทย สามารถกดติดตามช่องนี้ได้นะครับ